ไม่สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ที่เคารพของคุณทัศน์ และสวัสดีช่อง YouTube ทุกท่าน และชมรมช่อง YouTube
เลขอ่ะเดี๋ยวค่อยดูก็ได้อ่ะ
ดูก่อน
งวดที่แล้วฝัน
งวดที่แล้วฝันเห็นงูครับ
งูชู
บวกกับ8 อุ้ย2พอดีเลย82น่ะ
สองนิ้วโอ้สองอะไรนะงูชูคอสองวะ
งูชูหัว
งู เขาเรียกเบิกเบียกแบบนี้
เสียนวอแผ่แม่เบี้ย
ขึ้นแบบนี้เป็นเลข 2ครับ
แพมีเบียเป็นเลขสอง
งู ใช่
ครับ
งูแผ่แม่เบี้ย
ก็ ไม่รู้ใครให้บอกว่าเลข82เนาะฝันเห็นงูบางคนเขาตีเป็น9บางคนเขาตีเป็น7บางคนเขาตีเป็น5แต่ผมตีเป็น8
ปวกก็แปดนะภาษาเขมร
บวกกับ8 ภาษาเขมร 82
สาคเมนปวก 8
พอดีเราเป็นภาษาเขมรพอดีก็เลยเป๊ะเลย
ครับ แล้วมอไซค์นั้นก็775ก็จับขึ้นก็3ตัว ก็ออกแล้วเนาะจับง่าย <laughs> ออกแล้วจับง่ายหน่อยแต่ก็มีพี่อยู่คนหนึ่งให้ผมจับให้ผมจับ782แล้วก็16เขาก็ได้3ตัวอยู่
ครับ
ก็อยู่ในแชทในโทรศัพท์นั่นแหละ ให้จับให้บอกว่าพี่จับให้หน่อย ชอบตัวไหนผมก็ไม่รู้จะจับตัวไหนแล้วก็เอา782ไปมั่วๆไป ก็เลยถูก782 3ตัวกับ16 16กับ76ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ฝันยัง
ฝันเลยครับแต่ลืมหมดแล้ว ฝันเห็น จะเอาเขาเรียกอะไรพระธาตุบ่
กระดูก
กระดูก
ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งเป็นพระธาตุเนาะ
พระ
ครับพระธาตุ
กระดูก
ธาตุ
ในเขาเรียกโคด
ในโกด
โกด
ในโกดจะมี ของพ่อของพี่มี3กองผมก็เลยตี30
เลขพี่น้องหรือเปล่า
ครับก็ไม่รู้แล้วพี่น้องกับพ่อ
อ๋อ
แต่ลูกเนี่ยจำอายุพ่อไม่ได้พ่อเสียชีวิตไม่รู้อายุเท่าไหร่จำไม่ได้
ตีเป็น30
ครับตีเป็น30
ฝันเห็น
ฝันเห็นเจ๊เอิงนั่นแหละ
โกด โกดที่อยู่ในโกดใช่ไหม
ครับที่อยู่ในโกด
ไม่ใช่กระดูกที่อยู่ในโกด
กระดูกที่อยู่ในโกดแล้วเขาก็เอามาวางไว้เป็น3กอง
สามกอง
3กอง3กองตี39ก็ได้
สามกองกองก็เก้าก็ได้เนาะ
ครับ ครับ3กองเป็น39โอ้ถ้าเราตีไปเยอะแยะ ก็เลยเอาเป็น304
304
304มันจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ผมจะไม่รู้จะจับตัวไหนใส่ มันจะมี94ตัวหนึ่ง แต่จะจับ
94 ตัว
194หรือจะจับ094
นี่ก็ฝันตรงงวดเลย
ครับฝันต่องวดครับ ต่องวดฝัน แต่ไม่รู้เขา บอกว่าฝันเห็นพ่อที่ตายแล้วเขาน่าจะเขาบอกว่าฝันดี
อ่ะ
มีโชคลาภแต่ก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยดูหนังสือในความฝัน อันนี้ก็ เราตามความฝันจะให้ไปดูในตัวเลขในปัญเจตใดก็ไม่ได้ไปเพราะมันอยู่ที่วัด
แจดเดย์คือ
เจดี
เจดีนะคะ
เจดี
เจดี
เจดเดย์คือเจดีธาตุ
เจดีธาตุนี่แหละ
ฟันเห็นเจดีแสดงว่าดีเนาะเจ
ใส่โกดนะคะ
ครับ
ดีดีเนาะเจดี
ฟันเห็นเขาเอาพระธาตุของพ่อของพี่แล้วก็พี่เคยที่เสียชีวิตวันนั้น
เจได
เอามากองบอกว่าเอามากองไว้สัก สามกองสามกองแล้วผมก็ไปจับ เจดี แต่จับเจดีไม่เห็นตัวเลขหรอกเห็นตัวเลขในสามกองนี่แหละเป็น30ครับก็ประมาณ
เห็นเป็นตัวเลขเลยบ่
ครับก็ประมาณนั้นเลย30 สามกอง
โอ้
เห็นตัวเลขเป็น30เลย
ครับ
แดงแดงเลยบ่
อันนี้ไม่บอกหรอกว่าแดงเดี๋ยวมันผิดพลาดขึ้นมา
เนาะ
เดี๋ยวแดงคุณทัดอีก เดี๋ยวจะเขียนอีก2ตัวจะเป็น94
อ่ะ
อืม94 ด้วย
เลข
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวดูเลขพิทักษ์เลยง่ายๆ
เมจิกก็
ใจความเอาเฉพาะตัวเลข
อืม
ครับ มันมี3เลยงวดนี้3กับ4
มันงวดที่แล้วฝันเห็นงูก็ถือว่าแม่นมาก
ครับ ฝันนี้เดี๋ยวโชว์อีกทีหนึ่งเผื่อบางคนบอกว่าเลขคุณทัศน์ไม่ถูกอ๋ออันนี้ดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ยนะครับมาให้ดูในเลข
นี่
ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเรามีคลิปตอน
ครับ ย้อนหลังได้
เป๊ะๆเลย
แล้วช่องมณี Channel ก็ติดตามเยอะๆหน่อยอู้เบื่อคุณทัศน์เร็วจังยังไม่แก่นะอายุ50 ปีเอง ที่ผมชี้ตรงนี้เห็นไหมครับที่ผมชี้ขึ้นก็น่าจะเห็นในคลิปอยู่ชี้ขึ้น
พี่ทัศน์ ใช่ค่ะ ใช่ ได้สามตัวเลยเนาะสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ
ครับ อันนี้เลขเก่า อันนี้เลขใหม่ อันนี้ฝันเห็นงูผมก็ไม่คิดว่าจะออก82หรอกพอตีไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็จะกุยจะกุยตรงนี้ด้วยอันนี้ให้จะกุยตรงไหน
อ่ะเลขชอบอ่ะวงกลมให้ FC หน่อย
เลขชอบเลขชอบ
โกงสุดท้ายฝันเห็นพ่อกับพี่ที่เสียชีวิตวันนั้นแหละอายุเท่ากัน
อืม
อายุ76กับ67
โอ้
แต่ออกแล้วผมไม่อยากพูดเลยกลัวเขาว่าอีก
จ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าแอดไม่ได้ตามเนาะโค้งสุดท้ายไม่ได้ตาม
ครับ ครับ ตามมันเถอะ
อยู่ที่เวลาเนาะ
ฝนมันตกช่วงรถมาลำบากมากช่วงนะทีนี้ก็ดี
ครับก็ บางทีก็ ฝนตกแต่ช่วงนี้แล้
แรงชนแรงแล้ว
งจนข้าวผมไปจุดน่าจะไหม้เลยแหละ
ร้อนเนาะ
ตายหมดครับตายหมดแล้ว
แดด
แต่แถวนี้เขามีน้ำคลองน้ำเขื่อนผมไปไม่ถึง พูดไม่ออกนะงวดนี้ ครับคิดอะไรไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเป็นไรคอยเลขออกพอแล้ว
ครับ
อันนี้ได้ FC ถัดนะครับก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับตามความฝันนะครับก็คือถือว่าฝันแม่น มันไม่เห็นเลขที่จริงเลขโชว์อย่างไรก็
ต้องดูช่วง 8นาทีสุดท้ายค่อยโชว์ตัวเลข
สุดท้ายเขาก็รูดหาตัวเหมือนเดิม
ครับ ไม่เป็นไรให้แต่รูดมันมีคะแนนมาก
เหมือนเดิม
<laughs> ยังไงก็ฝาก FC ให้ติดตามเยอะๆหน่อยเนาะเพราะคุณทัดก็บอกเลขถูกบ้างผิดบ้างแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
จำเป็นเรื่องราว
ให้กำลังใจพี่ทัศน์หน่อยเด้อ
ครับ
มีทั้งเข้ามีทั้งหลุด
FC นะคะ
<laughs> อยากให้ดูเยอะๆที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบางทีเราอาจจะ
เนาะ
บางคนเคยมาแต่ก่อนเป็นอย่างนี้พอมาช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้เราจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ เหมือนผมแหละแต่ก่อนผมยังไม่งอกช่วงนี้ก็งอกเต็มหัวแล้วเหมือนกัน เหมือนกระท่อมตรงนี้ก็เจริญไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้ามีปัจตุปัจจัย
ครับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะเรามีการพัฒนา
ครับถ้ามีปัจตุปัจจัยก็ทำเรื่อย
FC จะดู ความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับเพราะว่าเราไปที่ไหนเราก็อยากจะสร้างความเจริญที่นั่น
ๆครับ ครับอันนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ที่ดูช่องขุมทรัพย์พญานาคมณี Channel ช่อง
อินดี้ชาแนล ค่ะ
ND Channel แล้วก็ที่ส่งเงินมาให้ผมซื้อธูปก็ ยังไม่ได้ไปถวายหลวงปู่เลยยังอยู่ ก็ฝากขอบคุณพี่ที่ถูก3ตัวก็โอนปัจจัยมาให้อันนี้ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ อยากให้ถูกถ้าเป็นไปได้อยากให้ถูกทุกงวดแหละเพราะผมซื้อเองไม่ได้ ก็อาศัย FC นี่แหละถ้าถูกก็ดีใจถึงเขาอันนี้ไม่เรียกร้องแล้วแต่เขาจะให้ไม่ให้ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่อยากให้ถูกทุกครั้งที่ผมบอก แต่ไม่รู้ยังไงหลวงปู่ก็ปัดออกบ้างบางทีก็เหมือนงวดนี้ผมสลืมสลือเหมือน เวลา พูดถึงความฝันปุ๊บมันเหมือนยังไงไม่รู้ มันเหมือนหลวงปู่ไม่ให้เปิดปากพูดให้แต่บอกตัวเลขก็ให้หยุดมันงงๆยังไงผมจำไม่ได้สักนิดเลย จำได้แค่นิดเดียว ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็ มันคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรต่อไป
ตามต่อ
ดีแล้วค่ะที่จำได้ตัวเลข
ครับตัวเลขผม จำ
ไม่ลืม
คำเดียวก็คือตัวเลขนี่แหละ
<laughs> ปู่บอกว่าอย่าพูดเยอะเอาแค่นี้พอ
ครับ ก็เอาประมาณนี้
จะให้ได้ตัวเลขก็พอว่าอย่างนั้นเนาะ
แต่ ถ้าบางทีโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งผมก็
ค่ะ
คือทำยังไงให้ได้ตัวเลขให้ FC ได้ซื้อทำยังไงให้ได้ตัวเลขให้ FC ถูกผมก็ทำสารพัดอย่างนั่นแหละ แต่เสียดายคือหลวงปู่ไม่ให้ผมซื้อ เหมือน50ก็ไม่ให้ซื้อ30ก็ไม่ให้ซื้อ82ก็ไม่ให้ซื้อ
สามกองนะพิทัศน์นะ
ครับ3กอง 39นั่นแหละ
พี่น้อง ก็อย่าลืมนะ FC เพลอเพลอก็1 2 3ก็ใครจะไปรู้เนี่ยจาก30เนี่ย เลขเรียงมาเลยก็
ก็ดูเอาเด้อพี่น้องผม
ดูเอาพี่น้อง
งวดนี้ผมพูดไม่ออกเราไม่รู้ยังไงมัน เหมือนท่านไม่ให้พูดนั่นแหละ
ครับอ่ะโอเคงั้นก็ลำลากันไปนะพี่ทัศน์นะ
ครับ อันนี้ก็ สุดท้ายนี้กราบขอบคุณ FC ที่ติดตามและกราบขอบคุณ FC ที่ติดตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงและกราบขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคและช่อง Money Channel ช่อง
อินดี้ชาแนล
ND Channel แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคุณทัศน์ คนคนนี้จะบอกตัวเลขจนวันละสังขารนั่นแหละตายวันไหนบางทีพูดได้ก็จะบอกอีกทีนึง
ตายก็จะลุกมาโบกเหมือนกันแหละลุกขึ้นมาโบกเลขเลยก่อนให้ไป
ครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
เดี๋ยวเข้าสับเปลือแล้วโบกเลขอีก
ครับ
สวัสดีค่
สาธุสาธุ
ครับส
ะ
ครับผม
วัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ